ปัญหาฝุ่นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ คนไทยทั้งประเทศนี่ต้องพูดถึงกันแล้วนะครับหลายคนเดินทางมาขอบตาดำเลย
อากาศสะอาดที่เราใช้หายใจเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การร้องขอ แต่มันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานครับ ที่เราพึงจะได้รับ เมื่อเช้าผมเปิดแอปมาดูครับ
เป็นยังไงครับ
แอปคุณภาพอากาศ มันบอกปกติครับ เกินเป็นเรื่องปกติครับท่าน
เบิร์ดธงชัยบอกครับหมอกและควัน มาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อรพันธ์พานทองบอกอีกชีวิตเปื้อนฝุ่น
ดูจากข่าวก็รู้ใช่ไหมคะ ประชาชนเจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีคำไหนเลยที่บอกว่านายกประสบปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่ไหว ต้องใจดีขนาดนี้เลย
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน ทิปไลฟ์ทิพยประกันชีวิตหนึ่งในพันธมิตรของธนาคารออมสิน ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรรางวัลเหรียญทองระดับโลก จี เอส แบตเตอรี่แบตพลังอึด ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดีดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
เชิญนั่งครับ ท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านครับขอเปิดประชุมนะครับ ท่านสมาชิกสภาทอล์คที่เคารพทุกท่านครับสำหรับปัญหาเรื่องฝุ่นที่อภิปรายกันมา ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าในครั้งที่ผ่านมาผู้อภิปรายยังไม่สามารถที่จะอภิปรายได้ครบนะครับเนื่องจากว่าเรื่องฝุ่นนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับ มันละเอียดจนกระทั่งว่ามีผู้ต้องการอภิปรายเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนว่าเราจะแก้ปัญหาฝุ่นกันได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผู้อภิปรายท่านต่อไป ได้อภิปรายกันในวันนี้เลยนะครับชาวไร่อ้อยนี่มีอะไรจะชี้แจงไหมครับวันนี้เมื่อมาร่วมประชุมสภาทอล์คกับเราแล้วเนี่ย
ครับก็ทำไมถึงเผาท่านประธานครับ
ครับ
ก็แบบที่ท่านรองนายกบอกครับอ้อยมันเก็บยากใบมันคม กว่าจะเผาเนี่ย ถ้าเกิดเก็บสดเนี่ยมันหาคนเก็บยากแน่ครับท่านประธาน เพราะว่ามันมันบาดเข้าตุงเข้าตามันคันหมดครับท่านประธาน
อ๋อ
ชาวไร่อ้อยก็ถึงใช้วิธีเผาครับแต่ราคาไร่อ้อยสดกับอ้อยเผาราคาต่างกันนะครับอ้อยสดเนี่ยกองหนึ่งประมาณสิบห้าบาทถึงสิบแปดบาทต่อหนึ่งกอง ถ้าเกิดอ้อยเผาเนี่ยตกกองละห้าบาทเป็นท่านประธานเป็นเจ้าของไร่ท่านประธานจะเลือกเผาหรือจะเลือกเก็บครับ
อ๋อผมต้องดูว่ากองใหญ่หรือกองเล็กอะ
มีเลือกกองอีก
ไล่ครับหมายถึงไล่ครับ
ไล่ฮะไม่ใช่กอง
เป็นเป็นกองมากองมันกองก็กองอยู่ไม่กี่อันหรอกครับผมท่านประธาน
เออ
อ๋อ
เราก็ต้องเลือกเผากันก่อนใช่ไหมครับท่านประธาน
ฮะ
แต่มันเผากันมาเนี่ยมันเผากันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ครับท่านประธานครับเราเผาเรามีวิธีเผาเผาแล้วก็คอยเอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรคอยเป็นแนวเป็นแนวกันไฟไว้
ใช่
เผาไว้ครับที่ที่อย่างเงี้ยถามว่าพวกผมเผาชาวไร่อ้อยเผา ที่ เออน้ำพริกเผาทำไมไม่ไปไปจับเขาครับ
อ๋อ
ปลาเผาไม่ไปจับครับ
เออ
อ๋อ
กุ้งเผาไม่จับครับ
เออ
มาจับแต่คนเผาอ้อยเผาป่าอย่างนี้ทำไมไม่ไปจับครับผม
มันเคยจะจับ
เออ
เนี่ย
แล้ว
ทีมลุงป้อมมะเขือเผาก็ไม่จับเขาครับผม
โอ้โห
ที่อย่างนี้ไม่เผาไม่จับครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ท่านประธานครับฝุ่นมันทำลายปอดแต่คิดถึงเธอตลอด มันทำลายใจครับผม
เอ้ย
โอ้โห นี่ แต่ท่านท่านผู้นำฝ่ายค้อนไม่สบายใจ
นิดเดียวฮะเพราะว่าผมได้ยินชาวไร่อ้อยพูดไปว่าเราไม่เราจะไม่ต้องเผาเพราะว่าไปตัดทำอ้อยเนี่ยถ้าไปเก็บมันเนี่ยมันใบบาท
ใช่
เดี๋ยวทางนู้นก็คิดแบบเขาเรียกเขาเรียกอะไรแถไปอีกใบบาทเขาก็มีแนวคิดว่าต่อไปจะเป็นใบคริปโตฮะท่านประธานครับ
อ๋อไม่มีบาทเออไปคริปโต
มันจะเข้าทางดิจิตอลเงินมันนี่เองเงินมันดิจิตอล
ใช่ ไม่ใช่
เออ
เองนะ
บาทแล้ว
มันจะหลุดจากบาทไปคริปโตเลย
มันจะไปเออแต่แค่นั้นแหละเดี๋ยวมากก็แถไปเออเราก็ก็มีมีนโยบายว่าจะเปลี่ยนจากใบบาทเป็นใบคริปโตท่านประธานครับ
มันชักจะแก้ยากก็ไปใหญ่นะ ครับท่านท่านรังสิมันต์เชิญครับ
ครับขอสนับสนุนผู้นำฝ่ายค้านครับในประเด็นที่นโยบายรถไฟฟรี ในรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาถูกจุดเลยครับท่านประธาน
ยังไงครับ
รถไฟฟรีเนี่ยท่านประธานลองคิดเวลารถไฟมันเคลื่อนที่มันเสียดสี มันร้อนครับท่านประธาน มันเกิดมลภาวะทางอากาศและยังไม่พอเนี่ยคนขึ้นไปนั่งรถไฟไม่ยอมลงกันอีกท่านประธานโอ้มันยิ่งแออัดมันยิ่งร้อน เนี่ยนโยบายแบบเนี้ยครับมัน เอาใช้อะไรคิดเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆ ผมเสนอนะนโยบายการลด pm สองจุดห้า ที่ดีครับต้องให้ประชาชนครับออกมาลดน้ำฟรีครับท่านประธาน
ทำยังไงครับ
ลดน้ำฟรีเพราะการลดน้ำทำให้ฝุ่นหายครับท่านประธาน ออกมาลดน้ำมาเยอะๆครับ เงียบเลยครับตอนนี้
ดี
<laughs> ลองเอาไปใช้ครับผมครับ
เออ
เงียบเลยครับ เงียบกันเลย
เดี๋ยว
ท่านท่านประธาน
เงียบกันทีเดียวเลยครับท่านประธาน
เออมัน
ท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์คงจะได้รดน้ำกันเนี่ย นะอ่าเชิญเชิญท่านช่อครับคุณช่อครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันช่อเทียมพนิเกรียนพรรคประชาพร้อมชนฝ่ายค้านนะคะหลังจากที่ได้ฟังท่านรังสิมันเทียมนะคะอภิปรายครั้งนี้ก็เห็นว่าจะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะคะที่ท่านอภิปรายได้ดีนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณทางท่านอนุเทียมก่อนนะคะว่าเขาได้มีการรับนโยบายตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ท่านรังสิมันเทียมของพรรคเราเนี่ยได้อภิปรายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะท่านรังสิมันเทียมคิดนะคะท่านนายกอิงอุ้งแพเมืองการและพ่อรีบงับส่วนท่านอนุทินรีบสไลด์หน้ามารับประโยชน์ค่ะท่านประธาน พอจนถึงวันนี้นะคะท่านเสน่ห์นะคะได้มีการอภิปรายในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซับแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยฝุ่นมันกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าสัมมาสัมพุทธัสสะอยู่อย่างนั้น ท่านประธานคะ ท่านที่ปรึกษารองนายกเนี่ยนะคะมีการบอกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกิดจากเด็กจบงานเด็กจบใหม่ตกงานเตะฝุ่นใช่ไหมคะท่านประธาน ดิฉันก็คิดถึงนโยบายของรัฐบาลเลยค่ะว่าท่านบอกว่า เด็กจบใหม่ตกงานก็เลยเตะฝุ่นจนเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ดิฉันก็เลยนึกถึงนโยบายของรัฐบาลค่ะท่านประธานที่ให้สัญญาเอาไว้ว่าเด็กจบใหม่จะได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถ้ารัฐบาลสามารถทำได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กไม่เลิกเลิกตกงานกันได้นะคะก็จะได้จบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะท่านประธาน
ให้รื้อนโยบายมาทำนะ
ใช่ค่ะจะได้เลิกเตะฝุ่นกันสักทีหลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านประธานมันมีโทษหลากหลายอย่างมากๆนะคะต่อผลส่งผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคผิวหนังโรคภูมิแพ้นะคะปอดอักเสบแต่สำหรับดิฉันเนี่ยคิดว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะท่านประธานโดยเฉพาะนะคะท่านนายกรัฐมนตรี เพราะว่าปอดแหกค่ะ นะคะ
ฝุ่นฝุ่นมัน
เพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยขอให้ประชาชนเนี่ยงดหายใจกันไปก่อน แล้วก็ให้ทิปไลท์ทิพยประกันชีวิตดูแลไปก่อนก่อนที่รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ เสนอให้งดหายใจนะ ใครจะทำตามก็เชิญนะครับ นะท่านอ้าวนั่ง ท่านโหท่านนายก ถึงขั้นสปริงแขนขนาดนี้เลยเหรอครับ เอาฟังฟังท่านนายกหน่อยหนึ่ง นะ
ดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ จากที่คุณช่อนะคะได้บอกว่า ดิฉันน่าจะได้รับผลกระทบจากฝุ่นมากที่สุดนะคะ จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้รับผลกระทบเลยค่ะ เพราะว่า ดูจากข่าวก็รู้ใช่ไหมคะ ประชาชน เจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีคำไหนเลยที่บอกว่านายกประสบปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ
เพ้ราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับดิฉันเลยค่ะ
ครับ
ประชาชนทั้งนั้นที่ เกี่ยวข้องกับฝุ่นนะคะ
โอ้ถึง ครับครับ ผม ผมว่าธนาคารเปิดเมื่อไหร่ให้รีบไปเลยนะครับ ขอบคุณท่านนายกมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรรคประชาพร้อมชนก็ถ้าจะอภิปรายก็ช่วงนี้จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ
เอากลับเรียนครับประธานสภาแล้วก็สมาชิกสภาทอครับผม
ครับ
ก็เรื่องฝุ่นครับท่านประธานครับหลายคนอาจจะบอกว่าการแก้ปัญหาแก้ยังไงป้องกันยังไงผมมองว่า เรื่องการใส่แมสครับท่านประธานครับอยากจะหารือเรื่องนี้ครับ ว่าการใส่แมสเนี่ย ไม่ใช่การป้องกันอันตรายแต่จะเป็นการเพิ่มอันตรายให้กับชีวิตเราท่านประธานครับ
มันเพิ่มยังไงครับ
โอ้โหประสบการณ์ตรงเมื่อเช้าแล้วท่านประธานครับ กว่าจะถึงสภาเนี่ยผมเกือบตายเพราะฝุ่นครับท่านประธานครับ
ยังไงครับ
นั่งวินมอไซค์มาท่านประธานพี่วินเนี่ย ใส่แมสป้องกัน PM สองจุดห้า อย่างดี นั่งขับมาพาจะถึงสภาอยู่แล้วรถสิบล้อท่านประธาน
ครับ
ขับสวนมา
นี่คนขับอยู่นี่หรือเปล่า
คนขับอยู่นี่เลย ลมก้อนใหญ่มากท่านประธานครับพัดสวนเกือบตายท่านประธานครับขนาดใส่แมส
โอ้โห
โอ้โห แมสเลื่อนขึ้นไปปิดตาคนขับท่านประธานครับ
อ๋อลมมันแรง
ลมมันแรง อยากจะหาเรื่องเรื่องใส่แมสแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาฝุ่นให้ตรงจุดครับท่านประธานครับเราเนี่ยจะได้เดินทางกันปลอดภัยแล้วก็หายใจสะดวกไม่ต้องมามัวใส่แมสนั่งกันวงโซเซโซเซโซเซ รถแทบคว่ำเกือบจะไม่ได้มาประชุมกับท่านประธานครับ
โอ้ปัญหาประชาชนนี่
รัฐบาลช่วยแก้ปัญหาฝุ่นให้ให้มันไวกว่านี้หน่อยครับท่านประธานครับ
โอ้ประชาชนเจอปัญหาแบบรัฐบาลนึกไม่ถึงเลยนะ
ครับผม
แต่อาจจะต้องไปออกกฎหมาย
ฝากไว้ด้วยครับท่านประธาน
ห้ามแมสเลื่อนปิดตา
ใช่ครับ อันตรายมากท่านประธานครับ ขอบคุณครับผม
ครับท่านท่านชวลิตนะ
ท่านประธานครับผมชวลิตจิตภักดีจากสทิงพระจังหวัดสงขลาผมขออนุญาตแนะนำท่านนะครับว่าอย่าใช้แมสแบบมีห่วงให้ใช้แมสแบบมีแถบกาวนะฮะ
เรียนเชิญครับ
จะหนาแน่นมากครับ
สภาทอล์ค